ก็สวัสดีทุกท่านเหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มาตามสัญญานะก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยน ลูกปืนวันเวหรือว่าอาจจะถอดชุดคลัตช์ออกมาแต่ว่าส่วนมากมันจะเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนลูกปืนวันเวแล้ว เจดีครัชฝืด เจดีครัชไม่หมุนมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาบอกท่านนะในตระกูลของยามาฮ่านะครับของ Honda ท่านก็ลองแหวนข้างหลังผิดนั่นแหละนะแต่ของ Yamaha เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังปัญหาในเรื่องของประกอบชุดคลัตช์เปลี่ยนวันเวคลัตช์ไปแล้ว เจดีครัชหมุนไม่ได้หมุนฝืดนะเรามาฟังสาเหตุนี้ก่อน ท่านหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยเจอปัญหาเรื่องของเฟืองคลัตช์ตรงนี้มันรูดนะปัญหาของเฟืองคลัตช์ตรงนี้มันรูด สาเหตุเนี่ยมันมีอยู่3สาเหตุด้วยกันจะเล่าให้ฟังตามนี้ก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาตรงนั้นนะหนึ่งละโครงสร้างตรงนี้ถ้ามันเป็นของเทียมเหล็กมันไม่แข็ง มันมีโอกาสที่ เฟืองคลัตช์ตรงเนี้ยนะเฟืองคลัตช์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงปลายนิ้วเนี่ยมันจะรูดนะครับ มันเคยเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นบ่อยกับรถยามาฮ่าที่ใช้โครงสร้างเป็นของเทียมมันมักจะรูดอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่1ที่ทำให้มันรูด ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการขันน็อตไม่แน่น การขันน็อตไม่แน่นนี่ผมว่าอยากจะให้เพื่อนๆตัดประเด็นตรงนี้ออกไปเพราะว่าทุกร้านมีบล็อกลมมีบล็อกไฟฟ้ามันแน่นอยู่แล้วนะอยากให้ตัดประเด็นเรื่องของขันน็อตไม่แน่นออกไปแต่เรามาดูกันตรงนี้ประเด็นหลักๆเลยที่อยากจะพูดถึงก็คือไอ้ตรงนี้ ท่านเห็นความแตกต่างกันไหม เห็นความแตกต่างกันไหม เห็นความแตกต่างกันไหม เห็นยัง เห็นยัง ถ้ายังไม่เห็นดูไม่ออกก็นี่ไงหน้าสัมผัสตรงนี้หน้าสัมผัสตรงนี้มันเรียบ180องศาตั้งแต่ขอบนอกยันถึงเฟืองข้างในถูกต้องไหมมันเรียบมันเสมอกันเลยนั่นหมายความว่าหน้าสัมผัสหน้าบีบอัดมันมีสูงกว่ามีเยอะกว่าถูกต้องไหมอันนี้บูทแท้อันนี้บูทแท้นี่บูทแท้นะหน้าสัมผัสมันเต็มเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ทั้งสองด้านเลยนะทั้งสองด้านเลยนะเนี่ยนะเห็นไหมแต่ของเทียมเบิ่งเอาโลดเป็นไงอ่ะนี่ เป็นหลุมลงอ่ะฟันเฟืองเป็นหลุมลงอ่ะมันจะเอาตรงไหนไปบีบอัดกับเฟืองคลัตช์เพราะว่ามันประกอบตรงกันแบบนี้ตรงกับเฟืองคลัตช์แบบนี้มันจะเอาตรงไหนไปบีบเฟืองคลัตช์ล่ะท่านเอ้ยถ้ามันเป็นหลุมลงไปแบบนี้ทั้งสองด้านเห็นไหมเนี่ยมันก็บีบเฉพาะด้านนอกแรงบีบแรงกดมันน้อยกว่ามันก็รูดสิครับทุกท่านนี่ก็คือปัญหาที่เราได้เจอนะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆในคลิปนี้แต่ ทีนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันบ้างนะเรื่องของการเปลี่ยนลูกปืนวันเวคลัตช์ก้อนเปลี่ยนไปแล้วเกิดปัญหา เจดีคลัตช์ไม่หมุนเจดีคลัตช์ฝืดนะมันเกิดมาจากตรงนี้ให้สังเกตดูดีๆนะอันนี้จะเป็นฝั่งแท้อันนี้จะเป็นฝั่งเทียมนะ ตรงนี้ถ้าหากว่าทุกท่านดูดีๆดูผิวเผิน เหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะอันนี้ แท้อันนี้ชุดแท้อันนี้ชุดเทียม นะมันเหมือนกันนะ แต่มันมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้เวลาที่เราประกอบเข้าไปแล้วเจดีคลัตช์ไม่หมุนเจดีคลัตช์ฝืดของยามาฮ่าเนี่ยดูดีๆดูดีๆเห็นยังถ้ายังไม่เห็นมุมนี้มันดูไม่ออกเดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องแป๊บนึง มุมนี้เพื่อนๆดูออกไหมว่า ทำไม ประกอบชุดวันเวคลัตช์เข้าไปประกอบชุดคลัตช์ก้อนเข้าไปของยามาฮ่าทำไมเจดีคลัตช์มันล็อกเจดีคลัตช์มันฝืด ปกติวันเวคลัตช์มันต้องหมุนได้ด้านเดียวอีกด้านหนึ่งมันต้องล็อกแต่มันหมุนไม่ได้ทั้งสองด้านเลยหมุนฝืด นะครับ มันเกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไรดูออกกันไหมถ้าดูไม่ออก ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้มันจะโผล่นูนขึ้นมาถูกต้องไหมมันโผล่นูนขึ้นมาประมาณ1มิล นะ1มิลเราเวอร์เนียวัดแล้ว1มิลเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา1มิลเนี่ยนะ แต่ของเทียมมันเสมอกันนะมันเสมอกันนะเนี่ยมันไม่ได้โผล่นะมันเป็นเรื่องของมุมกล้องเฉยๆนะมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาเลยดังนั้นเวลาที่ท่านประกอบชุดคลัตช์เข้าไปท่านขันบีบเนี่ยถ้าเป็นวันเวของเทียมท่านขันบีบเนี่ยขันบีบตรงนี้ วันเวมันก็ล็อกสิมันอยู่กับที่ มันก็หมุนไม่ได้สิครับทุกท่านนะนี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะส่วนตัวนี้มันเป็นของแท้มันโผล่ออกมามิลนึงมันถูกต้องแล้วนะครับทุกท่านดังนั้นเวลาที่ท่านจะใช้ปลอกลูกปืนตัวนี้ให้ท่าน ขัดออกนะขัดออกข้างละครึ่งมิลนะขัดออกข้างละครึ่งมิลเพื่อที่จะให้ไอ้เฟืองตัวนี้มันโผล่ขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เรา เจอแล้วแนะนำเพื่อนๆนะเราไม่ได้กักวิชาหลายๆคนก็บอกว่า ส่วนมากก็จะบอกว่า พูดมาก กักวิชา นะครับบอกไม่หมดอะไรก็จะประมาณนี้เสียใจด้วยถ้าท่านดูไม่จบคลิปเรื่องนี้ท่านก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้สาเหตุที่มัน ล็อกเจดีคลัตช์มันล็อกก็คือไอชุด ลูกปืนวันเวคลัตช์ของเทียมบูทแกนกลางกับขอบนอกมันเสมอกันขันบีบปั๊บมันก็ล็อกเลยถ้าเป็นของแท้บูทแกนกลางโผล่ขึ้นมา1มิลอันนี้ของแท้เนี่ยอันนี้ของแท้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมา1มิลนี่เห็นไหม มันชัดเจนนะมันชัดเจนอยู่แล้วนะมันโผล่ขึ้นมา1มิลแต่ของเทียมเนี่ยมันเสมอกันเลยเนี่ย นะครับทุกท่านดังนั้นก็เจียลงก็แล้วกันถ้าเป็นตัวใช้ปลอกของเทียมก็เจียลงนะแต่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าปลอกของเทียมถ้าโดนความร้อนมันละลายเป็นพลาสติกนะละลายเลยนะ อันนี้อยู่ในตระกูลยามาฮ่า นับตั้งแต่ ในตระกูลเมดอัลฟาขึ้นมานะถ้าเป็น BLR จะเป็นเหล็กถ้าเป็นเมดอัลฟาก็จะเป็นปลอกพลาสติกแบบนี้นะครับขึ้นมาเลยเฟสสปาร์คเรนโบว์สปาร์ค115ไอฟินจูปิเตอร์เหมือนกันหมดสปาร์ค135นะทุกท่านก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม